มาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้วสับปะรดนะคะ ปันสุขบ้านสามสาวดาวซิ่งนะคะก็ตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ารำเรียงมาจากพัทยานะคะแม่ เอฟ ซี นะอ่าสับปะรดนะคะลำนี้นะคะแม่ เอฟ ซี นะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะ บ้านสามสาวนะก็จะอ่ารับแค่ครึ่งครึ่งลำนะคะแม่ เอฟ ซี อีกหนึ่งครึ่งลำนะเดี๋ยวรถนะเขาจะหาผู้หารเองนะคะ ตอนนี้สับปะรดนะก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะอ่าแม่แม่แก๊งนางฟ้านะพี่น้ำนะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่เจนะคะ แม่เที่ยงนะคะ แล้วก็แม่แม่ต้อมนะคะที่ระดมทุนนะคะ จากแก๊งนางฟ้านะคะให้บ้านสามสาวได้สั่งสับปะรดนะคะ แล้วก็มีแม่แม่นะเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ คุณแม่วัลภานะคะ คุณแม่นิพานะคะ แล้วก็อีกท่านนะคะ พี่หญิงนะคะผออุ่นไอรักแห่งบ้านสามสาวนะและท่านที่เข้ามาปิดนะคะ ปิดยอดนะคะก็เป็น คุณแม่แอนนี่นะคะ แม่ข้าวนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เข้ามาเติมสุขนะคะให้บ้านสามสาวได้มีสับปะรดนะคะไว้ทานนี่นะคะแม่แม่ซีสับปะรดนะก็จะรำเรียงนะมาจากพัทยาแบบนี้เลยนะคะ อ่าน้ำเพชรมงคลน้ำเพชรมงคลครับน้ำเพชรมงคลมาขอบคุณอ่าแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหน่อยลูกมาแล้วมาแล้วเด็กน้อยมามาเร็วๆมา มาเลยครับน้ำเพชรนะครับน้ำเพชรจะเป็นตัวแทนของพี่ๆของแม่ๆนะครับน้ำเพชรก็จะเดินมากล่าวขอบคำขอบคุณนะที่แม่ๆเมตตาสับปะรดนะคะให้บ้านสามสาวดาวซิ่งได้มีอาหารทานนะคะในช่วงที่พายุจะเข้าพอดีเลยคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกๆการ support นะครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับกราบขอบพระคุณแม่ๆนะคะที่สนับสนุนนะคะที่เมตตาบ้านผมนะคะก็ขอให้แม่ๆทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะสมมุ่งมา่ปรารถนานะคะรวยแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะก็จะขออนุญาตนะคะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณครับ